สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันจันทร์ที่ 31 สิงหาคมนะครับ วันสุดท้ายของเดือนแล้วนะฮะ ยังมีฟุตบอลลงเตะกันบ้างนะครับ ในบางรายการตัวเลือกวันนี้น้อยซะด้วยนะฮะ แต่ก็ ยังคัดมาหนึ่งตัวเหมือนเดิม คือที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ค่อนข้างยับเหมือนกันนะใครตามผมนะฮะก็โดนน่ะแต่ว่า ก็ยังมีทางบวกกันอยู่ ถ้าใครเข้ากลุ่ม VIP นะฮะ โดนตัวนี้มันมีตัวแก้ไปด้วยกันนะลุ้นไปด้วยกันนะครับ เข้ากลุ่มง่ายๆนะครับ สแกน QR code เข้ามาตรงนี้นะครับ สแกนได้เลยนะฮะ ผมแจกเบอร์ตองในกลุ่มนะครับ เมื่อวานเบอร์ตองโดน แต่ว่าตอนดึกก็ไปได้นะครับ ก็ไปบวกกันมานะ สแกน QR code เข้ามาเลยนะครับ เข้ากลุ่ม V ก่อน อันนี้ฟรีๆเลยไม่เสียเงิน แล้วก็ผมแนะนำให้สมัครกับเว็บ FM99 Bet นะครับ เว็บนี้ครับ ดีปลอดภัย มั่นใจได้ นะฮะ มีโบนัสยอดฝาก ทุกการฝากเงินเข้านะครับ คุณได้โบนัส แล้วก็ ทุกสัปดาห์เขามีโบนัสยอดเสียคืนให้ด้วยนะครับ สัปดาห์ละ 5% นะครับ แอดไลน์ไปสมัครเว็บก็ได้นะครับ ที่ @fm99bet นะ จัดได้เลยนะครับ มา วันนี้หนึ่งคู่นะครับ ฟุตบอลซูเปอร์เลเทนสวีเดนนะ ผมเลือก เกมคู่นี้มานอร์บี้นะครับ พบกับออไกรนะครับ ลีกรองนะครับ นี่เป็นลีกรองนอร์บี้เนี่ยอันดับ 11 ออไกรอันดับ 9 นะครับ นอร์บี้ผลงานช่วงหลังไม่ดีเลยนะครับ 11 เกมหลังสุดชนะ 1 นะครับ ส่วนออไกรนะครับ ไม่แพ้ใครมา 7 เกมติดนะครับ คือคู่นี้ ผมมองว่าน่าจะสูสีนะ คือออไกรอาจจะฟอร์มดีกว่า แต่ว่า ปัญหาของเขาคือการเล่นนอกบ้านนี่แหละที่แบบยังไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นเกมที่น่าจะออกได้หมดครับ แต่กับเรท 0.25 นะครับ ที่เขาเปิดมาเอานอร์บี้เป็นต่อ ผมยังชอบเจ้าถิ่นนอร์บี้มากกว่าครับ คือโอเค ผลงานอาจจะไม่ดีนะ แต่ว่า คือออกไกด์นอกบ้านมันไม่น่ากลัวนะครับ แล้วผมมองว่านอร์บี้เองเนี่ย ฟอร์มแบบนี้เขาก็ต้องพยายามจะแบบ อาจจะอยากต้องกระเตื้องขึ้นมาบ้างนะฮะ ผมมองว่าเรทนี้ครับออไกรจะไม่ชนะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเชียร์นอร์บี้ได้นะครับลุ้นกินเต็มเสียครึ่งนะคู่นี้นะครับ วันนี้ฝากไว้หนึ่งตัวครับให้เชียร์นอร์บี้นะครับ ก็เป็นฟุตบอลซูเปอร์เรเทนสวีเดนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ สแกน QR Code เข้ามาเพื่อเข้ากลุ่ม VIP เดี๋ยวไปคุยกันต่อนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว ผมซันนี่ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ